วันนี้เข้าสวนกันนะคะ เรามีภารกิจที่จะต้องขยายหน่อกล้วยค่ะ โอ้ย หมวกแดงคือเด่นแท้ แต่เนื่องจากว่าที่ดินเราหมดแล้วนะคะ ไม่มีเงินซื้อที่ดินแล้ว เราก็เลยจะข้ามคลองไปฝั่งโน้น ไปปลูกฝั่งโน้นกัน ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งทางนี้ บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโน้น ปาดบักม่วงเบา พี่น้อง เห็นแล้วสมแขวบัดนี้ เปรี้ยวปากเลยค่ะ อีสานเอิญสมแขว น้ำสวยนะ น้ำฝนตกใหม่
น้ำเย็นเย็นเห็นไหม
อืม เออเปียกเปียกเปียก
ลง ลงมาเล่นน้ำสิคุณน่ะ เนี่ย ใสสะอาดเลยนะ
เหรอ
เออ
โอ้นกเขาบ้านพี่เหม่งขันดีจัง
โอ้ย นกเขาขันดีเนี่ยเจ้าของบ้านต้องขันเก่งแน่นอน
หน่อกล้วยอยู่ไหน
แล้วก็อะไรก็
โอ้โห
ต้นกล้วยเนี่ยเหรอ
เป็นพันธุ์ใหม่ที่หิ้วมาจากโคราชหรืออะไรนี่เลยเนี่ย
อ๋อ
เอามาปลูกไว้เนี่ย
อุ้ยเร็วมากเลยเนาะ พันธุ์ใหม่มาจากโคราชเหรอ
อึบ
อืม แล้วต้นผักหวานเราตัดหญ้าออกไปไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่โอ้ก็เป็นปุ้ยก็ดี
เออ
เป็น
แต่แต่อย่าถอนว่างั้นให้คลุมไว้
เอออย่าถอนอย่าถอนให้ดิน
ตัดได้แต่ไม่ถอน
ต้องให้มันคุมดินไว้
อ่า ได้สองหน่อแล้วจ้า ทางนี้ โอ้ แต่จะลงได้ปะเนาะนี่
ปั๊บนานโอ้ โอ้โหนี่ออกเรือมาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์คุ้มเลยนะ
ถ้าไม่ออกเรือก็ต้องทำสะพานมีสองอย่าง
เออ ไอ้ที่เอาต้นกล้วยวางขวางอย่างเงี้ยนะเราต้องเอาออก
ไอ้ตรงเนี้ยนะ
เออให้ตะลิ่งมันสวย
ใช่ มันลงไม่ได้เนาะ
เออไปทับ ตะลิ่งเลยไม่สวยเลยดูเละไปเลย แมนบอพญายแหวง
ได้ลองนอน
เสียงเสียงไกล เสียงมันไกล
โอ้หน่อสวยทั้งนั้นเลยนะพ่อเนาะ
อืม
ตอนที่เราไปซื้อนะ ตอนที่ยังไม่ได้ปลูกกล้วยอ่ะเราซื้อเนี่ยได้หน่อเล็กหน่อน้อยนะพ่อ
อืม
ไม่ได้หน่อสวยแบบนี้นะ ผมว่าถ้าหน่อขนาดเนี้ยผมว่าเป็นร้อยอ่ะ นี่โอ้เรือบรรทุกได้เยอะนะเนี่ย ได้หลายตัน เออ
เอาอีกบ่
เอา
เอาเอา พ่อใหญ่แหวงบอกว่าเอา
โฟร์แมนมาคุ้มเอง
เนี่ยเนี่ยสองต้นตรงนี้เอาไหมเนี่ย
เรา
พ่อ
ยังตรงตรงนั้นมันยังไม่ม้อยไอ้ไอ้ตัวไหนมัน
อ่าอีกโอ้หน่อนี้หน่อใหญ่ใหญ่หรือเล็กพอดี
อาจารย์ถลุยน่าจะอยู่นะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปตลาดนี่ยังไม่ผ่านโปรเลยไปตลาดอีกแล้ว
เออถ้าอาจารย์ถลุยอยู่นี่ช่วยลุงพรได้เยอะ เอาบักจอบบอ
เนี่ยพี่พรเนี่ย
มามารับแล้ว
ฮะ
มาทางนี้
เออสิได้เล่นน้ำแล้วเด้อนี่
ขายอะไรจ้าพ่อค้า
ขายกล้วยครับขายหน่อกล้วยครับ เอาหน่อกล้วยไหมครับ
จะจะล่มบ่ โอ้ยงอยงอย
กล้วยมีไว้ก็สวยแต่ว่าต้องมีแบบว่าพอสวยด้วยนะ
มัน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 รกนะ
อ่าเป็นป่า
ต้องเหยียบแน่นเหรอพ่อ
เหยียบแน่นเพราะว่ามันโดนน้ำเดี๋ยวลมพัดลม
นะ
เราเราลดน้ำแล้ว
แน่นแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
ถ้ามันงามขึ้นมานี่สวยเลยนะ
โอเคสวนกล้วยริมตลิ่งฝั่งคลอง สวยงามมาก ตรงนี้จะไม่มีรั้วนะคะ ก็จะได้ เดินง่ายได้สะดวกค่ะดูค่ะนี่ ปลูกกล้วยเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำเป็นอันดับแรกก่อน สิขามไปเองบ่ตา
บ่ขามไปแล้วเด้งเขาซื้อนะ
<laughs> นึกว่าจะข้ามไปรดให้ พร้อมไหมพี่น้อง เอาเฉพาะกระบวยไปเด้อคนมาต้องไปเด้อ หนึ่งสองอึ๊บหนึ่งสองอึ๊บโอ้โหแห้งดีค่ะป๊าด ป๊า เดี๋ยวพาไปแข่งทุ่มน้ำหนักเนาะ พุ่งล้าวพุ่งแหลนไปพุ่นแล้วบ่านี้ แข็งแห้งเด้อ อืมก็ลดน้ำซะหน่อย ตรงนี้ข้าวโพดมะนาว ขึ้นแล้วนะคะ นี่อันนี้อันนี้หลุมนี้ยังบ่ขึ้นอันนี้ขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นแล้ว นี่ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นนะ อันไหนหญ้าไหนข้าวโพดฮะ อันนี้ข้าวโพด เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีข้าวโพดนะอยู่ริมตลิ่งนะ นี่ ตลิ่งตรงนี้ต่อไปก็จะมีข้าวโพดขึ้นเป็นแถว อะไรอ่ะ ยังไงเนี่ย เป็นอะไร เป็นอะไรไปไม่ถึงฝั่ง
โอ้ย
เอาเอาเราก็นึกว่าทุกอย่างเสร็จภารกิจแล้ว
น้ำมันเข้าท้ายเรือ
เอา
ลืมดู
แล้วไม่ได้วิทย์เหรอ
จนกระทั่งวิทย์ไม่ทันแล้วไง
ไหนละเรือ
เนี่ยมีจอบมีเสียมอยู่ในเรือด้วย
โอ้เกือบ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  อ่ะ
โอ้โอ้โหถังนี่มันถังขยะนี่วะ
เอ้าเหรอ
ใช่
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีถังเลยไปไหนหมดไม่รู้
ไม่เป็นไรเออนะกระป๋องกระแป๋งไม่มีนะ
ไม่มีเลย
แล้วอันนั้นมาทำไมอ่ะ
เอามาเผื่อว่าตักไม่ได้ก็จะใช้อันนี้ด้วยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ย
ยังไม่จบยังไม่จบบิดต่อ กำภูผู้กู้ทุกอย่าง โดยเฉพาะกู้เรือเก่งมาก กู้มาทุกแบงค์นับภาษาอะไรกับกู้เรือ
เดี๋ยวไปกู้แบงก์อีก
<laughs>
อากาศร้อนไหมคุณรัชนี
ไม่ร้อน
ถ้าร้อนมาเล่นน้ำเลย
จะทำอะไร อาบน้ำอะไรอาบน้ำในห้องน้ำ <laughs> อะไร เขาต้องเอาหัวลง ลึกเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ อุ้ย มิด มิดจัด มิดหัวมิดมิดมือด้วย ไม่เห็นมือ ไม่มีเล็ดลอดสายตาคุณป้าเขาได้เลยนะคะ ฝุ่นค่ะ <laughs> เคลียร์หมดเลยจ้า
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา
พ่อครัวหัว
นั่งวิปัสสนา
หัวคน
ฟู <laughs> พ่อครัวหัวฟู
เช้าวันนี้จะทำไข่เจียวแหนมครับพี่น้อง โอ้แหนมแน่นอันตันเลยว่ะ
อืม
แหนมแน่นอันตันเลยนะครับเนี่ยแหนมน่าจะหลายวันอยู่ ความเปรี้ยวเปรี้ยวน่าจะดี
เปรี้ยวพอดี หนึ่งสัปดาห์ค่ะแหนม
ครับ
ถ้าหนึ่งสัปดาห์นี่คือทำไข่เจียวทำข้าวผัด
ยิ่งยิ่งเอาไว้นานยิ่งแน่นนะแหนมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอาเอาเอาใหญ่ๆเลยแล้วกันนะเผื่อทุกคน
ทำเผื่อ ทำเผื่อ ทำเผื่อลุง
เพราะว่าไข่เจียวเนี่ยทำน้อยไม่ได้นะ สามก้อนเลยอ่าคุณว่าจะใส่ไข่ไข่เท่าไหร่
หก
ฮะ
ถ้าแหนมสามเนี่ยไข่ต้องหกละ หกเจ็ดเลยอ่ะ
เยอะมาก ต้ม ไข่เจียวกินกับน้ำพริกเผาก็อร่อย
สาม สี่
แบบนี้ไม่ไม่ทะลุสัปดาห์หรอกเนี่ยไข่สองแผง
หก โอ้ยทรงเครื่อง
อือหือ
โอ้ยมันกระเด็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 น ทำไมไม่เชื่อกันเนาะ
อื
ใครเขายกสูงขนาดนั้นดูดิ
ม แล้วมัน
ดูน้ำมันกระเด็นดิ
มือโปรขนาดนี้มันก็ต้องมีความพิเศษใช่ไหม
พี่อย่าไปทำเป็นเชฟ อันนู้นนั่นนี่ไม่ได้ น้ำมันมันเยอะมันกระเด็นโดนคน
เออ มันบอกกระเด็นหรอก
พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะทีหลังอย่าหาอย่าหาทำนะ แบบเทจากที่สูงอย่างนั้นน่ะน้ำมันข้างล่างร้อนๆน่ะ
อุ้ย
จริงๆอย่าไปทำแบบนั้น ค่อยๆเทลงไป
คุณน่ะคุณน่ะ
ไม่ใช่
กู้ไปเบิด
ไม่ใช่หู้ไปหมดพี่ก็ดูน้ำมันดิ ดูดิกระเด็นมาถึงนี่เลยอ่ะ
เอ้ย
แล้วคิดดูว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เชฟจริงอ่ะเขาก็เด่นนู่นออกไปนู่น จนท้องฟ้านู่น
ป้าจะทำยังไงกับเขาดีมะนาว เขาแบบเขาจะเทน้ำมันแบบสูงเป็นฟุตน่ะ เทจากมันก็
มาเบิ้งใครพี่งามๆพี่
มันก็กระเด็น โอ้ตาย โอ้ย
เดี๋ยวจะมี กระดกกระทะอีกนะ
โอ้ เดินเล่นเหรอคะคุณยาย อ๋อไปดูเขาปลูกกล้วยโอ้โหสวย สวยเลยใช่ไหมเดี๋ยวพอมันโอ้โหโตแล้วมันจะสวย ลูกชายทำไข่เจียว มุนอายะ <laughs> เมื่อวานพี่สำลินตัดหญ้า โอ้ เดินสะดวกเลย เช้านี้มะนาวก็ช่วยเก็บ มะเขือเอาไปกินนะคะ มีไหมอะมะนาว โอ้ ได้เยอะอยู่เนาะมันโตไวนี่เก็บทุกวันเลยนะเนี่ย กำลังอ่อนๆ คือถ้าหนูเก็บทุกวันหนูใส่ถุงแล้วก็ใส่ชั้นผักไว้ได้ อีกอันหนึ่งที่น่าเก็บมากก็คือ ใบอันนี้ เขาเรียกว่า เอาไปกินกับแกงได้นะคะข้าวกงข้าวแกง เอ้าเด็ดครั้งก่อนมันแตก เออ เด็ดแล้วแตก เออแต่เก็บยากเนาะ ต้องใช้กรรไกร ไปกิน เก็บเข้ากรุงเทพค่ะ ไปกินที่ทำงานนะคะ
จะได้เดินทาง
โอ้โหโต๊ะอาหาร
อาหารเช้าจ้า
เขาเก็บผักใบมันปูเข้าไปกินที่กทมอยากลองชิมไหม หรือไม่เอา
แล้วแต่
ยังไม่เอาแล้วกันเนาะ
เอออย่างอย่างอย่างนี่ก็กิน
มันไม่เข้ากับ
ไข่เจียวกับแจ่วบองน้ำพริกเผาแจ่วปลาร้าต่อนอันนี้ก็น้ำพริกนรกนี่คุณมาดูเมนูผมเช้าวันนี้นะ
ไข่เจียวอ๋อ
อันนี้เป็นน้ำพริกนรกแมงดา ปลาย่างที่เราใช้วิธีการเอาน้ำร้อนละลายเสร็จแล้วก็เหยาะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะครับ
อื ม
ส่วนอันนี้เป็นหลนแหนมนะฮะคุณเพชรลาเขาทำไว้เมื่อวาน และนี่ก็ไข่เจียวแหนมครับ <laughs> ไข่เจียวแหนมก็กินกับเนี่ยครับน้ำพริกเผานะฮะอันนี้ น้ำแจ่วบองแจ่วบอง
สูตรเผ็ดมาก
ปรุงสุก เผ็ดนะครับแล้วก็ อันนี้คือแจ่วปลาร้าต่อนนะครับส่วนนี้ก็เป็นผักจากสวนเอามาลวกนะครับเอามาต้มนะฮะ นรกปลาย่าง แมงดาด้วยนะวันนี้ มันแสบตัวพี่น้อง
อืมมะเขือเนี่ยต้มอร่อยมากเลย
ไข่เจียวกินกับแจ่วปลาร้าตอนก็แซ่บด้วยพี่น้องเบิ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 งดูนะครับแจ่วปลาร้าตอน นี่ โอ้หอมสมุนไพรห่วยห่วยพุ่นแล้วพุ่นนะพี่น้อง นี่ปึ๊บนี่ ปั๊บนะฮะ จังสีเด้อ
เออวันนี้ทำไข่เจียวแหนมอร่อยนะ
เอา
พอดีเลย ได้ได้ใส่อะไรไหม
ไม่
คือไม่ต้องใส่ซอสใส่อะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่าแหนมเขามีรสชาติของเขาอยู่แล้วแล้วแหนมเปรี้ยวด้วยก็เลยไม่ต้องไปเติมอะไรเลยนะครับมันอร่อยของมันไปเองฮะ
อืม อืม
อืม อือหือ อืม
แดดนี่ทำให้หน้าเหลืองเลยนะ
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงาเฮาแขน
ป๊าด
ใหญ่สำแขนของอ้ายแซ่บกว่าเขา
วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับนางแบบประจำสวนนะคะ <laughs> วันนี้มาเดินแบบผ่านหน้าครัว ยังไม่กินข้าวนะแม่เนาะ
ยังไม่ทันกิน
เดินเล่นก่อน
เห็นไหมเดี๋ยวบอกมะนาวกับขุนจัดอาหารเช้าให้ตรงนี้เลยนะ
จ้าไม่เป็นไร
นี่จัดให้ตรงนี้เลย
นั่งรับแดด นั่งรับแดด
จะได้นั่งรับแดดด้วย
อุ้ยได้ดอกไม้อะไรอ่ะคุณยาย
ลีลาวดีอ๋อได้ดอกลีลาวดี
ดอกพุธดอกพุธ
ไหมครับตอนเช้าเช้าแม่ก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาเดิน
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
เออเดินตุ๊
ได้กี่รอบแล้วเช้านี้
เขาก็เดิน
หัวก็เดิน
เดินเสร็จแล้วก็จะมี
แล้วก็ไปหัวสวนใกล้น้ำ
<laughs> ค่ะ
เออแล้วก็จะมีผู้เอ่อคนคอยอารักขา
<laughs>
นี่ครับเจ้าหมี เออ
เนี่ยค่ะ ก็ก็ดีนะคะ พื้นที่ยาวๆ ซื้อที่ยาวๆก็ดีเนาะแม่ได้เดินยาวๆ <laughs> เดินให้ถึงท้ายสวน
เป็นแฟนสิได้บ่
ถ้าอายทาบทามและเป็นแฟนสิได้อยู่ ปาดปาดปาดเข้าลาม ปาดละปาดปาดเข้าลามบังกะงามละคนขายกันหลอคือสิเต็มคำบัดย้ำมั่มนั่นนอ
เป็นแฟนกันสิเอาบ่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 
อีหลีบอนอย่านแต่อายบ่ใจ
ต้องขายแตงโมอ้ายขายบังข้าวหลามคือสิไปได้งามบ่โดนก็คงรวยใหญ่
สิดีกว่าเก่าถ้าสองเฮาร่วมใจ สิดีกว่าเก่าถ้าสองเฮาร่วมใจ